คลิปนี้ผมจะไม่พูดอะไรเยอะครับ มันไม่ใช่คลิป preview แต่มันคือคลิปที่หยิบเอาความสวย ความงาม ความขาวมาให้ได้ดูกัน มันคือชุดน้ำครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ ASUS ROG และนี่คือ ROG RYUJIN 3 360 ARGB White Edition แน่นอนครับ ก่อนที่จะมีไว้ ASUS ROG RYUJIN 3 มีตัวที่เป็นสีดำ ARGB ออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว น่าจะประมาณสัก 3-4 เดือนก่อนหน้านี้ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นบวกลบนิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ณวันนี้เดือนกรกฎาคมปี 2023 มีตัวที่เป็นสีขาวมาแล้ว และเช่นกันก่อนหน้านี้ก็น่าจะได้เห็นกันไปบ้างในงาน Computex Taipei เมื่อช่วงปลายพฤษภาต้นมิถุนาที่เขามีไปโชว์ในงาน Computex ที่บูธ ASUS ROG ว่าเดี๋ยวจะมีสีขาวตามออกมานะ แล้วมันก็มาถึงไทยแล้วครับ พร้อมจำหน่ายนะครับ ในราคาที่ไม่ได้หนีจากตัวสีดำสักเท่าไหร่เลย อาจจะแพงกว่านิดหน่อยครับ 300 500 แต่มันก็ยังวนเวียนอยู่ช่วง 16,000 ฟังไม่ผิดครับ 16,000 16,000 เท่าไหร่ 15,900 16,200 อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่อันนี้ผมยังไม่ชัวร์ในเรื่องของราคา เราหยิบมาให้ได้ดูกันก่อนว่าสีขาวมันสวยขนาดไหน สเปคเหมือนกับตัวสีดำทุกอย่างครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นสีขาว สาวก ASUS ROG ไม่ว่าจะเป็น Strix เอย Strix White หรืออาจจะเป็น Maximus Apex Helios สีขาว อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสีขาวอะ ASUS เขาไม่ได้ทำมาเยอะครับ อย่างสีนี้สำหรับชุดน้ำนะฮะ เข้าไทยมาแค่ ผมเห็นมีแค่ 20 ตัวเองมั้งไม่ถึงในล็อตแรกนะครับ แล้วในล็อตถัดไปจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์แต่ณวันนี้ในเมื่อมันมีแล้วอ่ะก็มาดูกันนะฮะสีขาวนะครับจำไว้ว่ามันคือ RYUJIN 3 360 ARGB White อ่ะหยิบขึ้นมาก่อนเลย ผมพูดเกินไปแล้วเพลิน ฝาด้านบน อันนี้คืออะไรเนี่ย ผมขออนุญาตไม่ดึงนะ มันเหมือนเป็น plate อะไรสักอย่างนะครับ มีโลโก้ ROG ตั้งแต่ปี 2006โอ้2006 นี่ตั้งแต่ผมเข้าวงการคอมพิวเตอร์เริ่มมีชื่อเสียงได้สักพักหนึ่งเองนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ผมเริ่มเล่นคอมมีคนรู้จักน่าจะปี 2003 2003 ประมาณนี้ 2006 ไอ้คำว่า ASUS ROG มา แม่งคืออะไรวะ อ๋อ Republic of Gamer ASUS เหมือนแตกลายออกมาว่า เฮ้ย ถ้าเกิดได้เห็นคำว่า ROG เนี่ย จะเป็นสาย gaming จะเป็นสายไฮโซ จะเป็นอุปกรณ์หรือว่า component ที่เป็นซีรีส์แบบ high-end นิดนึง ดีไซน์สวย และที่สำคัญแพง ไม่งั้นตัวนี้ไม่ 16,000 หรอกครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตหยิบขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามีรีวิวที่ไหนไปแล้วหรือยัง แต่ สำหรับเราเนี่ยยังไม่ได้หยิบให้ดูก็ให้ดูกันวันนี้นี่แหละครับอันนี้ชุดเมนหลักนะครับ ตัวบล็อกตัวปั๊มสายยางชุดหลักรวมไปถึงหม้อน้ำ360มาเป็นเซตเดียวกันยังไม่ได้หยิบออกมานะรอก่อน พัดลมนี่ให้มาทั้งหมด3ตัวและเป็นพัดลมที่เรียกกันว่า Magnetic Contact เรียบร้อย แต่ละตัวสามารถ เชื่อมต่อกันโดยที่ไม่ต้องใช้สายซิงก์กันจะใช้เป็น pin contact แบบนี้ ตึงตึงตึง รุ่นของพัดลมครับมันคือไม่รู้ตรงนี้มีบอกไหมอ๋อมีเว้ย ROG MF 12S ARGB ROG ก็ซีรีส์ ROG ครับ MF ก็คือ Magnetic Fan 12S ก็คือ 12 เซน ARGB ก็คือเป็นไฟ ARGB มันเรียบร้อยฮะมันไม่มีสายเลยสักเส้นแต่ ถ้าเกิดเราปึ๊ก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 ต่อกันไปแล้ว3ตัวเนี่ยยังไงต้องมีสาย1เส้น1ชุดที่เสียบลงเมนบอร์ดหรือเสียบรับไฟเลี้ยงหรือเสียบ PWM หรือต่อ Connect จากตัวปั๊มอีกทีหนึ่งนะครับขออนุญาตหยิบพัดลมให้ดูแค่ตัวเดียวนะครับเป็นสีขาวขาวทั้ง body แชสซีทั้งก้าน แล้วก็ตัวใบจะเป็นขุ่นๆ เพื่อให้นำแสง ARGB ได้สวยงามถัดมาครับในกล่องชุดเซตมีอะไรให้บ้าง ตัวนี้ Support LGA 1700 Support AMD AM5 เรียบร้อยนะครับขา น็อตสกรูเสาต่างๆมีมาครบอย่างแน่นอน นะครับวางให้ดูเลยว่ามันเยอะขนาดไหนน็อตยึดพัดลมกับหม้อน้ำ น็อตยึดหม้อน้ำกับตัวเคสมีมาให้ครบและชุดสาย นี่ครับเป็นหัว magnetic ดูดเข้าไปกับตัว pin contact แบบนี้ นะจ๊ะแล้วก็ไปเสียบลง ARGB บนเมนบอร์ด1หัว แล้วก็4 pin PWM 1หัว นะจ๊ะ แล้วก็มีอีก1ชุดมาให้ดูเฮ้ยเหมือนมีสายให้2ชุดหรอ จริงๆต้องมี3ไหม อ่ะที่เห็นตอนเนี้ยมี2นะครับสำหรับสาย magnetic โอเค คือประเด็นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ให้สายมาครบทั้งหมด3ชุดหรอก เพราะว่า มันคือพัดลมหรือว่าเป็นชุดพัดลม3ตัวเนี้ยมันจะต้องติดกับหม้อน้ำอยู่แล้วยังไงมันต้อง3ตัวนะครับทีนี้ถ้าเกิดจะใช้พัดลมยี่ห้ออื่นหรือรุ่นอื่นไปเลยก็ดูตามความเหมาะสมทีนี้มาดูที่หน้าบล็อก ครับ มันไม่ต่างจากตัวสีดำหรอกครับสเปคเดียวกันเป็นปั๊ม Asetek Gen 8 ความเร็วของปั๊มนะครับ 5,100 รอบ 5,100 รอบตัวฐานหน้าสัมผัสกับ CPU เป็นทองแดงแล้วก็มีการปั๊มซิลิโคนมาให้แล้วจะมากจะน้อยเกินไปเราสามารถหาซิลิโคนอื่นเติมได้หรือจะปาดตัวนี้ทิ้งเลยเช็ดออกเลยแล้วก็ทาซิลิโคนที่เรามั่นใจใส่เพิ่มเข้าไปก็ได้ นี่ครับ ดูหน้าบล็อกกันนิดนึง หน้าจอเป็น 3.5 นิ้ว LCD จะ add ไฟล์ GIF ก็ได้ไฟล์รูปก็ได้หรือจะเซตให้ดู temp ดูค่าต่างๆผ่านโปรแกรม ก็ได้เหมือนกัน ผมติดนิดเดียวเลย สายไฟของตัวชุดWhite Edition เนี่ย ทำไมไม่เป็นสีขาว อันนี้คือ USB 2.0 เสียบลงเมนบอร์ดนะครับแล้วก็ PWM เสียบลงเมนบอร์ดเหมือนกัน สำหรับไฟเลี้ยงปั๊ม เนี่ยถ้าเกิดทำตรงนี้มาให้เป็นสายขาวนะผมว่าแม่งจะ อาจจะดูสวยกว่านี้หรือเปล่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ตัวสายยางหรือว่าท่อยางนะครับก็เป็นท่อยางปกตินี่แหละแล้วก็เป็น sleeve cable หุ้มถัก ด้วยสีขาวออกเงินเงินมุกมุก มีสายตีตุ๊กแกสายรัด เป็นสีขาวลายดำๆ Republic of Gamer มาให้เลย1เส้น หม้อน้ำเป็นอลูมิเนียมครับ360สำหรับติดตั้งพัดลม120 มิล3ตัวแล้วก็มี packaging กันกระแทกกันฟินล้ม มาให้ ประกับหม้อน้ำเป็นสี่เหลี่ยมทั้งหัวแล้วก็ท้าย นะฮะ เอาเป็นว่าถ้าติดตั้งอยู่ในเครื่องมันก็น่าจะอยู่ ท่านี้ ถ้าเกิดมองจากด้านเครื่องเข้าไป เป็นแบบนี้นะครับ คือเอาจริงมันก็ไม่ถึงขั้นที่ว่าบังคับซะทีเดียวหรอกครับมันสามารถที่จะ rotate จอให้เป็นอย่างนี้ได้ แต่ด้วยสกรีนของมันอะโลโก้ของมันที่เป็น Republic of Gamer มันอยู่ท่านี้ไงมันเป็นแนวนอน แล้วถ้าเกิด rotate อะ rotate ได้ครับ rotate ตัวจอผ่านโปรแกรมมาได้แต่ว่าท่านี้ไม่ได้นะครับต้องท่านี้บังคับเลย เสร็จปุ๊บแล้วพอเป็นท่านี้แล้วมันยังไง มันก็จะฝืนๆตลกๆหน่อยในเรื่องของท่อหรือ ถ้าเอาหม้อน้ำไว้หน้า มันจะเป็น ยังไงวะ มันก็จะอย่างนี้เหรอ มันก็จะฝืนๆหน่อยป่ะ ก็อย่างเงี้ยฮะ สุดท้ายแล้วเชื่อเถอะ เดี๋ยวก็จะหมุนกลับมาเป็นทางเดิมปกติ มันก็กึ่งๆบังคับนิดนึงครับ ว่าท่านี้สวยสุดหรือว่าแมทที่สุด นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานครับแล้วแต่เอาไปติดตั้งแต่ถ้าเกิดตามพื้นฐานที่มันควรจะเป็นแล้วนะก็ ท่านี้ครับปกติอ่ะว่าที่รอบพัดลมนิดนึงพัดลมแต่ละตัวครับทั้ง3ตัวรอบเท่ากันแม็กซิมัมสูงสุดที่ 2,200 รอบบวกลบ 10% ไม่เยอะหรอก สุดท้ายแล้วมันจะแกว่งไม่เยอะอ่ะเปิดดูที่หน้าบล็อกสำหรับฝาครอบจอตัวนี้สามารถถอดได้นะครับยกจอออก จะเห็นพัดลม1ตัว พัดลมตัวนี้ทำหน้าที่เป่าระบายความร้อนของตัวปั๊ม ในระดับหนึ่งแล้วก็เวลาติดตั้งจอ ติดตั้งได้แค่ทิศทางเดียวนะครับไม่สามารถหมุนหรือว่า rotate จอได้ นะครับบังคับเลยว่ากูต้องติดตั้งทิศทางนี้ทิศทางเดียว และนี่คือ ASUS ROG RYUJIN 3 360 ARGB White Edition ให้ดูแค่นี้พอครับสั้นๆ เอาเป็นว่าความขาวของ ASUS ROG ASUS Strix White หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันออกเป็นโทนขาวเนี่ย สวย หายาก rare item และที่สำคัญแพง 16,000 แล้วแต่คุณเลยครับ สาวก ASUS ROG จ่ายได้ไม่ยาก ส่วนใครที่ชอบใครที่หาใครที่รออยู่ Commix Store ผมมีขายนะครับ จะซื้อแยกไปทำเอง หรือจะสั่งประกอบเครื่องแล้วเอาเป็นเซตสีขาวทั้งหมดก็คุยกัน อะไรควรไม่ควรอะไรมีตอนนี้อะไรต้องรอประมาณไหนก็ว่ากันตามหน้างานจริงนะครับพหลโยธิน 72 ครับ หน้าร้านเรามีที่จอดรถอยู่แล้ว หรือจะโทรมาก็ได้ครับ 065-464-5291 หรือทักมาที่แฟนเพจก็ได้ที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ Commix Store ทักมาคุยกันครับ อยากได้อะไรแบบไหนบอกเราเดี๋ยวเราจัดการให้ตามงบตามการใช้งานตามความต้องการของทุกคนครับ ลาไปก่อน ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน Comics เจ้าของเดียวกับ ThxCom สวัสดีครับ